ยินดีที่ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
รู้จัก เฮ้ยกล้องนี้บ้างดิ
เอาไปแล้วโพสก่อนโพสก่อน
เฮ้ยกล้องนี้กล้องเดียว
ก็ได้ก็ได้จะโพสก่อน
โพสให้แล้วนะโพสให้แล้ว
ไม่จริง
จริงจริงจริง
ไม่เอาโทรศัพท์ไปซ่อนด้วย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
หมายถึงว่า
ไปบอกเพื่อนให้อยู่เพจใบเฟิร์นเร็วมาไลค์มาไลค์เพจนี้มาดูมาดูที่เพจนี้ได้
ยิ่งกว่าไล่ที่อีกอะ
ทำไมอะทำไมแกล้งอ่ะ
ยึดที่
ไม่ทำไมมันอ้าแบตหมด
ไม่กดชาร์จ
ไม่มีไงให้กดอ่ะ
แบตหมดแล้วเหรอ
ไม่คุยแล้ว
แต่ลองดูเลยว่ามันเข้าป่ะไม่เข้า ดูยังไงให้มันเข้าหรือเปล่า
นั่นไง
มันก็ยังชาร์จได้อยู่เนี่ย อย่าดึงดิ
ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยก็ไปอยู่นะก็สนุกหมดทุกอันเลยจะไลฟ์เพื่อไหนก็โอเคหมดเลย
ขอชื่อเพจใบเฟิร์นหน่อยได้ค่ะ N A M P R A W อ๋อ
ไม่ได้ โคตรโจรเลยหนูโดนปนจนค่ะ
เออไม่ได้โจรปล้น
นี่ก็สนุกอะไรก็ไม่รู้ เอาพักกินเผื่อไปวาดอะไรข้างหลังนาง
เออเหมือนตัดอันเนี้ยคัดเลยแบบ
โอ้โห
เอ้ยสนุกว่าสนุกว่า
ตัดเนี่ย
ฮะ พูดอะไรนะ
ถามใครวะ
โอ้ยตายลืมบอก พรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวที่พารากอน แถลงข่าวมิสแกรนนี่ไม่ใช่มิสแกรนนี่เปลี่ยนแล้วยี่สิบใบยูเทิร์นไวหัวใจ return มากันด้วยนะที่พารากอน
อุ้ยฝนตกอ่ะ
มาด้วยนะ
มาด้วยนะ
ขับได้เปล่าพี่วนอันน่ะมีไฟ
มาด้วยนะ
ด
อ่ะ
มาด้วยนะ
ี
ได้ปะ
ไม่ใช่แล้ว
มดเราปิดไฟก่อนนี้
ไฟมันเดี๋ยวพวกมันขับไม่ได้เพราะฝนมันตก
อ๋อ
อ่ามดบอกขับได้
เป่าหลับตาขับแล้ว
คือมดเก่ง
มดบอกขับได้มดบอกมึง
โอ้เสียงลมอย่างดังที
ได้เพราะ
ดีเจคะเพลงค่ะช่วงค่ะ
นี่ก็นี่ก็ ส่งน้องใหม่นี่เป็นแฟนคลับน้องใหม่ป่ะคะ
ไม่ดูคนอื่น
คนดีคะดีเจคะ
เอาเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะดีเจเอาสนุกสนุกอะ
สนุกมาก
หาเพจพี่เฟิร์นไม่เจอ นี่ไงลูก N A M P R A W โอเค
ชนกนะคะคุณ
กี่โมงคะ ประมาณบ่ายสามโมงค่ะพรุ่งนี้
ทำอะไร
ถ้าเกิดตามตามเพจตัวเล็กได้นะ เพจตัวเล็กที่
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ค่ะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษลูกคนดี
ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลย
ได้หมด
ภาษาไทยดิ
อ่ะ
ภาษาอังกฤษก็ได้
ยังบอกไม่ถูก
มีในไอจีมี
โอเค ไปดูในไอจีตัวเล็กได้เลยจะมีบอกไว้
ที่ bio ก็เขียนไปเลยกดไปเลยตรงนั้น
เข้า bio อะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอ มันเลือกจากอะไรอะ
นี่ไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เออ
เอาเพลงอะไร
ไม่ได้ละยาก
ยากมากเลย ไม่ไม่ร้ายแล้วโอนปิด
โหทำไมอ่ะ
โมโห
หนูหนูซื้อยอดคนดูเยอะๆ บางทีมันก็บล็อกนะไม่ให้ไลฟ์แล้วพี่ว่า
แม่มาแม่มา
โดนลิขสิทธิ์
พี่ว่า อาจจะเป็นไปได้ลูก
น้ำเผาลิขสิทธิ์
ยังหาเพลงไม่เลิกเลยเนี่ย
หมกมุ่นแหละ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ลูกทุ่งแล้ว
นี่ไงแดงซีฟู้ดไหม
ไม่เอาโอ้โห
ยังไม่ได้กินอาหารทะเลเลย
อันนั้นยังไม่ได้เลอออกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้คุยงานอยู่
คุยงานอะไรกินกระจาน
กินตลอดเลยจานเลอะหมด
เลย
ก็นึกว่าคุยงาน
เออก็รู้สึกว่าเขาเขาคุยงานหรือเปล่า
เคี้ยวด้วย
ก็มื้อเย็นไม่เท่าไหร่แต่มื้อเที่ยงอ่ะที่สตูเสร็จแล้วระหว่างนั่งรถไปบ้านน้องใหม่ก็กินต่อเลยอีกทีหนึง
มื้อเที่ยงนี่ไง
เฟิร์นแกกินเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่เฟิร์นกินเหรอ
แต่เข้าใจนะกำลังท้องกำลังไส้
เอาอีกแล้วเมื่อไหร่คลอดเดี๋ยวลูกหินเหรอ
หล่อนอะ
นี่พี่ก้าวกำลังมีนักแสดงใหม่นะคะใกล้จะคลอดแล้ว
อยู่เป็นโปรเจกต์อยู่ตอนนี้
ใกล้จะคลอดแล้ว
เดบิวต์เดบิวต์อยู่
ได้ใกล้
เมื่อย
ไอ้สักพักหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
แต่ก็หลายพักแล้วเหมือนกันกว่าจะมาเนี่ยนักแสดงใหม่กำลังจะคลอด
ง่วงยังคะอ้าวยิ่งดึกยิ่งคึกง่วงยังคะนี่หมายถึงว่าหนูง่วงแล้วพี่พอเถอะ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
เขาบอกให้ร้องเพลงพายแอปเปิลกันเนี่ย
อ๋อ
ให้เต้นกันหน่อยเร็วเร็วเร็วเต้นเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวหาก่อนนะ
เปิดเร็ว
ไหนอ่ะ
เอ้า
มันไม่หนาวเหมือนกัน
โอ้
หาแอปเปิลเหรอ
รถหนาวต้องมีคนกอดสิ ลิงกอดหน่อยเร็ว ลิงกอดตะเล็กหน่อยตะเล็กหนาว
พี พี เอ
มันไม่หนาวหรอก
เออ มันไม่หนาวหรอกทำไมเรียกอย่างนั้นน่ะกอดตะเล็กหน่อยตะเล็กหนาว ฉันหนาว
พี่ชาย
อ๋อพี่ชายฉันหนาว
เดี๋ยวก่อนมีคนขับเราอ่ะ
เร็วแฮชแท็กจะได้ขึ้นลำ
มีคนขับเราอ่ะ
อุ้ยดูดูดูหัวใจเต็มเลย
เห็นไหมเห็นไหมหัวใจมาเต็มเลยเพราะว่าห่มผ้า
เรา
ฮะ
ผู้ชายคนนี้
เป็นโจร
เกลียด
เป็นโจรมาด้วยอ่ะมีใครลองคอเปล่า
ก็ถ้านานกว่านี้ก็ปิดไฟนอนเถอะดาวิจริง
เดี๋ยวฟังอะไรก่อนก็ได้ขั้นขั้นอะไรปะขั้นขั้นๆไปก่อนงี้
หาไม่เจอใช่ไหม
โหมาได้ละ
เออ
P A P.
ต้องไกลกว่านี้นิดนึงเออ
โนบอก
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen.
อ้าว
I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ได้ปะเป๊ะปะ
ผิดเยอะเลยแหละถ้าจะเอาความ
ไม่ไปเลย
โอเคไหมพอใจยัง
ไม่พอใจตัวเห็นหน้าผากพี่อ่ะ
นี่ไม่ได้พูด
อ่ะอุ้ยพี่ก้าวเหม่งสวย
มัวแต่อ่านพี่ก้าวแรงมากเลยเนาะ
พี่จิมอ่ะ นิ่งๆอ่ะ
พี่จิมนิ่งๆ
พูดน้อยต่อยหนักแหละ
คิดอะไรกับพี่ก้าวว่าพี่
ผมเยอะไหนดูสิแม่ผมเยอะ
โดนมุมกดด้วย
ผมเยอะ
เลยอ่ะ
ผมเยอะ
เดินไปด้วย
ตัวเล็กเหมือนกันเลย ยังยังยังไม่ได้เพลงเลย
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
อ๋อนี่ไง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 
โอ้ย
เมื่อยแล้วกู
นี่เลย
คนดูไม่เยอะเลยอ่ะ วางนี่อุ้ยเพลงฉัน
อีกแล้วเกลียดความเกลียดความเพลงฉันอะ
เปลี่ยนเรื่องได้เลยอะ
เอาดิ
ต้องกับบรรยากาศข้างหน้าต้องกับบรรยากาศ
ไหนละ
อ่า เอ็ม วี ก่อน เอ็ม วี ก่อน
เอ็มวี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มึงนอนไปมึงนอนไป นอนไป
จังหวะดี
เดินอยู่กลางลมฝนชนโครงใหญ่ ปลิวลงลอยไปไกล คล้ายนกเลืองรางเดินต่อไปข้างลม
นี่ลิปซิงค์หรืออะไรเนี่ย
จะสู้ลิปซิงแต่ว่าต้องร้องนำประตูรับหน่อย ได้ไหม ถ้าเปิดรับหน่อยแล้วจะได้ใหม่ด้วยนะ ประตูเนื้อตัวหนาวสั่นช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ข้างนอกทำไมนะ
ข้างนอกมันแน่นหนา
ว เอาอีกแล้วเห็นไหม เปิดประตูรับหน่อย
อย่านะอย่านะอย่า
ได้ไหม
ได้ไหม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 
ปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดด จะมาพบเธอ มืดไม่เห็นอามานี่หัวหายออกไปซะ
เปี้ยเปี้ย
เปิดประตูให้ฉันไประวัง ไลฟ์อยู่
ไม่มีอะไรค่ะ
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง มีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขออะไรอ่ะ
ขอตอบเพียงเล็กๆโหเล็กมาก
ที่จะพอสุขนอน
นักร้องน
ตื่นขึ้นมา
นำนักร้องด้วย
พร้อมจะจากไป
แล้วก็วันนี้คือไม่คืนโทรศัพท์จริงจังมากอะ
ยืนอยู่ตรงไหนอะ
ำอยู่กลางต้น
อ่า
ประตูไม่อีดอก อุ้ยโทษนะคะด่าผู้ช่วย ช่วยบังปันห้อง
แล้วเมื่อกี้กล้องอยู่ด้านนี้
ให้ทำไมอ่ะ
เหมือนที่ผายเลย
ข้างนอกมันทำไมหรอ
ข้างนอกมันเหน็บหนาว
อยากให้สระผมหน่อย
ขี้ดิ ไปขี้
เกเรมากเลย
รับหน่อยแล้วจะได้อะไร
ได
ได้ไหม
้ไหม
ไม่เอาเด็ก
ปล่อยให้ฉันยืน
เด็กนักเรียนดู
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน
มีเด็กอยู่
ได้ไหม
มุมกดด้วย
หลายที่สุด
ผมเยอะ
หลายที่สุดเลยอ่ะ
ผมเยอะ
เซ็นไปด้วย
ไม่ฝืนเลย
ตัวเล็กเหมือนกันเลย ยังยังยังไม่ได้เพลงเลย
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
อ๋อนี่ไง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 
โอ้ย
เมื่อยแล้วกู
นี่เลย
คนดูไม่เยอะเลยอ่ะวางนี่อุ้ยเพลงฉัน
อีกแล้วเกลียดความเกลียดความเพลงฉันอะ
อุ้ยตลอดเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องได้เลยอะ
อุ้ยต้องกับบรรยากาศข้างหน้าต้องกับบรรยากาศ
เอาดิเพลงฉันก็หันดิ
ไหนละ
อ่า
เป็น เอ็มวี
เอ็มวี ก่อน เอ็ม วี ก่อน
เอมี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มึงนอนไปมึงนอนไป
โผล่มาด้วย
นอนไป
จังหวะดี
เดินอยู่กลางลมฝนชนโครงใหญ่
พอกัน
ปลิวลงลอยไปไกล คล้ายนกเลืองราง เดินต่อไปข้างลม
นี่ลิปซิงค์หรืออะไรเนี่ย
จะสู้ลิปซีแต่ว่าต้องร้องนำ ประตูรับหน่อย ได้ไหม
มันจะเล่ากันไปแล้ว
ถ้าเปิดรับหน่อยแล้วจะได้ใหม่ด้วยนะ ประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ข้างนอกทำไมนะ ข้างนอกมันแน่นหนาว
ข้างนอกมัน
เอาอีกแล้วเห็นไหม เปิดประตูรับหน่อย
อย่านะ อย่านะอย่า
ได้ไหม
ได้ไหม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 
ปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดด จะมาพบเธอ เบิร์ดเมดเอามานี่หัวหายเอาไม่ใช่เล็กหน่อยแต่เล็กหนาว
พี พี เอ
มันไม่หนาวหรอก
เออมันไม่หนาวหรอกทำไมเรียกอย่างนั้นน่ะ กอดตะเล็กหน่อยตะเล็กหนาวฉันหนาว
พี่ชาย
อ๋อพี่ชายฉันหนาว
เดี๋ยวก่อนมีคนขับเราอ่ะ
เร็วแฮชแท็กจะได้ขึ้นลำหนึ่ง
มีคนขับเราอ่ะมีคนขับเรา
อุ้ยดูดูดูหัวใจเต็มเลย
มีคนขับเรา
เห็นไหมเห็นไหมหัวใจมาเต็มเลยเพราะว่าห่มผ้า
มีคนขับเรา
ฮะ
ผู้ชายคนนี้
เป็นโจร
เหี้ย
เป็นโจรมาด้วย อ่ะมีใครลองคอเปล่า
ก็ถ้านานกว่านี้ก็ปิดไฟนอนเถอะดาวิจริง
เดี๋ยวฟังอะไรก่อนก็ได้ขั้นขั้น อะไรปะขั้นขั้นไปก่อนงี้
หาไม่เจอใช่ไหม
โหมาได้ละ
เออ
P P A P.
ต้องไกลกว่านี้อีกหนึ่ง
โนบอก
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen.
อ้าว
I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ได้ปะ เป๊ะปะ
ผิดเยอะเลยแหละถ้าจะเอาความจริง
ไม่ไปเลย
โอเคไหม พอใจยัง
ไม่พอใจตรงเห็นหน้าผากพี่อ่ะ
นี่ไม่ได้พูด
อ่ะอุ้ยพี่ก้าวเหม่งสวย
อ่ะ
มัวแต่อ่านพี่ก้าวแรงมากเลยเนาะ
พี่จิมอ่ะ นิ่งๆอ่ะ
พี่จิมนิ่งๆนี่
พูดน้อยต่อยหนักแหละ
คิดอะไรกับพี่ก้าวว่าพี่
ผมเยอะไหนดูสิแม่ผมเยอะ
เป็นห่วงบุคลิกภาพ
โดนมุกนี่ไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เออ
เอาเพลงอะไรเนี่ยคะ
ไม่ได้ละยาก
ยากมากเลยอะไม่ไม่ร้ายแล้วโดนปิด
โหทำไมอ่ะ
โดนบิน
โง่
หนูหนูซื้อยอดคนดูเยอะๆบางทีมันก็บล็อกนะไม่ให้ไลฟ์แล้ว พี่ว่าเป็นไป
แม่มาแม่มาโดนลิขสิทธิ์
พี่ว่า อาจจะเป็นไปได้ลูก
เนี่ย น้ำเผาลิขสิทธิ์
ยังหาเพลงไม่เลิกเลยเนี่ย
เข้าใจ หมกมุ่นแหละ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ลูกทุ่งไหมล่ะ
นี่ไงแดงซีฟู้ดไหม
ไม่เอาโอ้โหเก้า
ยังไม่ได้กินอาหารทะเลเลย
กินแล้วก็ปวดหลัง
อันนั้นยังไม่ได้เลอออกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้คุยงานอยู่
คุยงานอะไรกินกระจานเลอะเลย
กินตลอดเลยจานเลอะหมด
เหรอ ก็นึกว่าคุยงาน
เออ ก็รู้สึกว่าเขาเขาคุยงานหรือเปล่า
เคี้ยวด้วย
ก็มื้อเย็นไม่เท่าไหร่แต่มื้อเที่ยงอ่ะที่สตูเสร็จแล้วระหว่างนั่งรถไปบ้านน้องใหม่ก็กินต่อเลยอีกทีหนึ่ง
มื้อเที่ยงนี่ไงมื้อ
เฟิร์นแกกินเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้
อื
พี่เฟิร์นกินเหรอ
ม
แต่เข้าใจนะกำลังท้องกำลังไส้
อ้า
เอาอีกแล้วเมื่อไหร่คลอดเดี๋ยวลูกหินเหรอ
หล่อนอะ
นี่พี่ก้าวกำลังมีนักแสดงใหม่นะคะใกล้จะคลอดแล้ว
อยู่เป็นโปรเจกต์อยู่ตอนนี้
ใกล้จะคลอดแล้ว
เดบิวต์เดบิวต์อยู่
ได้
เมื่อย
ไอ้สักพักหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง
แต่ก็หลายพักแล้วเหมือนกันกว่าจะมาเนี่ย นักแสดงใหม่กำลังจะคลอด
ง่วงยังคะอ้าว ยิ่งดึกยิ่งคึก
ง่วงยังคะเอา
ง่วงยังคะนี่หมายถึงว่าหนูง่วงแล้วพี่พอเถอะ
เธอตอบไหม
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
เขาบอกให้ร้องเพลงพายแอปเปิลกันเนี่ย
อ๋อ ได
ให้เต้นกันหน่อยเร็วเร็วเร็วเต้นเร็ว
้ อุ้ย เดี๋ยวหาก่อนนะมันอยู่ไหนอะ
เปิดเร็ว เอ้า
รถนี่หนาวเหมือนกัน
โอ้
หาแอปเปิลเหรอ
รถหนาวต้องมีคนกอดสิ
อืมเพลงแอปเปิล
ลิงกอดหน่อยเร็ว
อุ้ย
ลิงกอดตะ โอ๊ยตายลืมบอก พรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวที่พารากอน แถลงข่าวมิสแกรนนี่ไม่ใช่มิสแกรนนี่เปลี่ยนแล้วยี่สิบใบยูเทิร์นไวหัวใจ return มากันด้วยนะที่พารากอน
อุ้ยฝนตกอ่ะ
มาด้วยนะ
มาด้วยนะ
ขับได้เปล่าพี่วอนอันนั้นมีไฟ
มาด้วยนะ
ด
อ่ะ
มาด้วียนะ
ได้ปะ
ไม่ใช่แล้ว
มดเราปิดไฟก่อนนี้เดี๋ยว
ไฟมันเดี๋ยวพวกมันขับไม่ได้เพราะฝนมันตก
อ๋อ
ฮะ
อ่ามดบอกขับได้
ไลฟ์เป่าหลับตาขับแล้ว
คือมดเก่งมาก
มดบอกขับได้มดบอกมึง
ไม่หรอกอันตราย
โอ้เสียงลมอย่างดังที
ได้เพราะเพราะ
ดีเจคะเพลงค่ะช่วงค่ะ
โหนี่ก็นี่ก็ส่องน้องใหม่ นี่เป็นแฟนคลับน้องใหม่ป่ะคะ
ไม่ดูคนอื่นอยู่ลูก
คนดีคะดีเจคะ
เอาเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะดีเจเอาสนุกสนุกอะ
สนุกมาก
หา หาเพจพี่เฟิร์นไม่เจอนี่ไงลูก
ยัง
N A M P R A
ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกค่ะ
W โอเค
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะคุณดีไม่
กี่โมงคะประมาณบ่ายสามโมงค่ะพรุ่งนี้
ทำอะไรอะ
ถ้าเกิดตามตามเพจตัวเล็กได้นะเพจตัวเล็กที่
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรา ใบเฟิร์นพิมพ์
อ่ะ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
ชนก
ภาษาไทยภาษาอังกฤษลูกคนดี
ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยภาษาไทยดิ
B A อ่าได้หมดเลยอ่ะ
อ่ะ
ก็เออลอง search ดู
ภาษาอังกฤษก็ได้
ยังบอกไม่ถูก
ในไอจีมีในไอจีมีไปดู
โอเค ไปดูในไอจีตัวเล็กได้เลยจะมีบอกไว้
ที่ไบโอก็เขียนไปเลยกดไปเลย ตรงนั้น
เข้าไบโออะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
อืมไม่ได้เหรอมันเลือกจากอะไร
ยินดีที่ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
รู้จัก เฮ้ยกล้องนี้บ้างเนี่ย
เอาไปแล้วโพสก่อนโพสก่อน
เฮ้ยกล้องนี้กล้องเดียว
ก็ได้ก็ได้จะโพสก่อน
โพสให้แล้วนะโพสให้แล้ว
ไม่จริง
จริงจริงจริง
ไม่เอาโทรศัพท์ไปซ่อนด้วย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
หมายถึงว่า
ไปบอกเพื่อนให้อยู่เพจใบเฟิร์นเร็วมาไลค์มาไลค์เพจนี้มาดูมาดูที่เพจนี้ได้
ยิ่งกว่าไล่ที่อีกอะ
ทำไมอ่ะทำไมแกล้งอ่ะ
ยึดที่
ไม่ทำไมมันอ้าแบตหมด
ไม่กดชาร์จ
ไม่มีไงให้กดอ่ะ
แบตหมดแล้วเหรอ
ไม่คุยแล้ว
แต่ลองดูเลยว่ามันเข้าป่ะไม่เข้า ดูยังไงให้มันเข้าหรือเปล่า
นั่นไง
มันก็ยังชาร์จได้อยู่เนี่ย
ก็ร้องเพลงนั่นน่ะ
อย่าดึงดิ
ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยก็ไปอยู่นั่นก็สนุกหมดทุกอันเลยจะไลฟ์เพื่อไหนก็โอเคหมดเลย
ขอชื่อเพจใบเฟิร์นหน่อยได้ค่ะ N A M P R A W อ๋อ
ไม่ได้ โคตรโจรเลยหนูโดนปนจนค่ะ
เออไม่ได้โจรปล้น
นี่ก็สนุกอะไรก็ไม่รู้ อาภากินเผื่อไปวาดอะไรข้างหลังนาง เออเหมือนตัดอันเนี้ยคัดเลยแบบ
โอ้โห
เอ้ยสนุกว่าสนุกว่า
ตัดเลย ฮะ พูดอะไรนะ
ถามใครวะ